สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าพริกแห้งหอมกระเทียมมะขามเปียกนะครับผม ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทยครับผม มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ พบกับร้าน จันคำเชียงใหม่เจ้านะครับผมนะครับ จำหน่ายหอมกระเทียมพริกแห้งมะขามเปียกทั้งปลีกและส่ง เบอร์โทรตามนี้เลยครับผม แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ร้านจันคำเชียงใหม่ยินดีต้อนรับและให้บริการ จำหน่ายขายทั้งปลีกและส่งนะครับ มีหอมกระเทียมนะครับผมพริกแห้งมะขามเปียกครับผมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทยครับผม มาดูมาชมกันเลยนะครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็นหอมแขกครับผมนะครับ หอมแขกเตรียมจัดส่งนะครับผมนะครับนี่ครับผม อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมแกะกีบ ใหญ่นะครับผมหรือว่าปิงปองนะครับผม กระเทียมใหญ่กระเทียมจีนครับผมครับ นี่ครับผมกระเทียมจีน ร้านจันคำเชียงใหม่เจ้านะครับผมครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะครับต้องการ พริกแห้งหอมกระเทียมนะครับผมหอมแดงนะครับหอมแขกนะครับ กระเทียมปิงปอง กระเทียมโทน กระเทียมไทย อันนี้เป็นกระเทียมโทนนะครับผมนะครับกระเทียมโทน อันนี้เป็นกระเทียม กระเทียมใหญ่นะครับผมปุย อ๋อ กระเทียมไทยครับผมเท่าไหร่กระเทียมไทยเท่าไหร่ กระเทียมไทยเท่าไหร่ครับเฮีย อ๋อขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube ครับผมช่องประสงค์นนแก้วกระเทียมไทยหกสิบห้านะครับผมจีนเท่าไหร่ ห้าห้าอ๋อ กระเทียมจีนนี่ห้าสิบห้าบาทครับผมนะครับแกะกีบเรียบร้อยนะครับ กระเทียมโทนล่ะ อ๋อแปดสิบบาทนะครับผมนี่ครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการกระเทียมโทนนะครับผม กระเทียมโทนกระเทียมไทยนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ร้านจันคำเชียงใหม่ตลาดไทยนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับอันนี้เป็นกระเทียมโทนนะครับ กระเทียมโทนกระเทียมไทยเป็นยานะครับผมนะครับ กระเทียมโทนกระเทียมไทย อันนี้เป็นกระเทียมจีนครับผมนะครับแกะกีบเรียบร้อยกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทครับผมนะครับ ซื้อเยอะก็ลดได้อีกนะครับผม อันนี้เป็นกระเทียมไทยนะครับผมนะครับกระเทียมไทย กระเทียมไทยก็หกสิบห้าบาทครับผมนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมนะครับ หน้านี้หน้าหนาวก็จะเป็นหน้าถอนกระเทียมนะครับ หอมกระเทียม อันนี้จะเป็นมะขามเปียกครับผมนะครับมะขามเปียก พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะครับต้องการ กระเทียมโทนกระเทียมไทยนะครับผมกระเทียมจีนนะครับผม หรือว่าจะเป็นปิงปองหรือว่าหอมแขกนะครับผม จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านจันคำเชียงใหม่นะครับผมนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็น add ไลน์นะครับผม ทางด้านนี้ก็จะเป็นหอมแดงครับผมนะครับหอมแดง สวยสดงดงามครับผมนะครับหอมแดง หอมแดงหอมจุกนะครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านจันคำเชียงใหม่นะครับผมนะครับ มะขามเปียกครับผมนะครับมะขามเปียกโลละเท่าไหร่อ่ะ นี่ถุงละ อ๋อ เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ ถุงละสิบโลใช่ป่ะ อ๋อสิบโลก็ตกโลเก้าสิบห้าบาทหอมแดงอ่ะ อ๋อเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมหอมแดงเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม กระเทียมไทยหกสิบห้ากระเทียมจีนห้าสิบห้า กระเทียมโทนนะครับผมแปดสิบบาทนะครับผมนะครับ มะขามเปียกก็เก้าสิบห้าบาทครับผมนะครับกิโลกรัมละครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการกระเทียมโทนกระเทียมไทยนะครับผมกระเทียมจีนนะครับ พริกแห้งนะครับผม มะขามเปียก หรือว่าจะเป็นนี่ครับผมกระเทียมกลีบเล็กครับผมกลีบเล็กเท่าไหร่อ่ะ กลีบเล็กกี่บาทนุ่นถุงนี้เท่าไหร่ อ๋อห้าสิบหกบาทโอ้ถูกมากนะครับผมครับ นี่กระเทียมกระเทียมไทยกลีบเล็กนะครับผมครับ มาตรฐานครับผมนะครับ หกสิบห้าบาทถูกมาก สวยสดงดงาม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการกระเทียมโทนกระเทียมไทยกระเทียมแกะกลีบนะครับ หอมแดงหอมจุกนะครับผมนะหอมแดงก็หกสิบห้าบาทครับผมนะครับนี่ครับผมอันนี้หอมแขกครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆโอ้โหร้านจันคำใหญ่มากนะครับผมนะครับ ยาวตั้งแต่ปากซอยนู้นเลยครับผมนี่ร้านจันคำเชียงใหม่ จำหน่ายหอมกระเทียมพริกแห้งมะขามเปียกทั้งปลีกและส่ง เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ สุดซอยเลยครับผมนะครับใหญ่มากร้านจันคำครับผม ซอยนี้ทั้งซอยก็จะขายพริกแห้งหอมกระเทียมหมดเลยนะครับผมเป็นซอยสามนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านเปาเฮงครับผมนะครับนี่ครับผมร้านเปาเฮงก็จะจำหน่าย พริกแห้งหอมกระเทียมเช่นกันนะครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายครับผมนะครับนี่ครับผมหอมแดงหอมแขก กระเทียมโทนกระเทียมไทยนะครับผมนะครับพริกแห้ง อันนี้เป็นเมล็ดผักชีครับผมนะครับเมล็ดผักชีขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube นะครับช่องประสงค์นนแก้วนะครับยูทูบเบอร์ตลาดไทยนะครับผมอันนี้เป็นพริกไทยดำนะครับผมพริกไทยดำอันนี้พริกไทยขาวอันนี้เมล็ดผักชีครับผมพริกไทยดำเท่าไหร่ครับผมนะครับ สองร้อยเก้าสิบบาท พริกไทยขาวล่ะ สามร้อยเก้าสิบเมล็ดผักชีล่ะครับผม หกสิบบาทโอ้ถูกมากครับผม อันนี้เป็นข้าวคั่วครับผมนะครับ ข้าวคั่วถุงเท่าไหร่ครับผมเนี่ย ร้อยสี่สิบบาทห้าโลถูกมากครับผมนะครับ พริกป่นนะครับผมพริกแห้งหอมกระเทียมพริกป่นนี่เป็นชุดลาบเลยครับ เครื่องลาบดีๆนี่เองครับผมร้านเปาเฮงครับผมนะครับ ร้านเปาเฮง ตลาดไทยนะครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใด ต้องการนะครับพริกแห้งหอมกระเทียมนะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องแกงเครื่องลาบนะครับผมครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกไทยดำพริกไทยขาวนะครับเมล็ดผักชีข้าวคั่วพริกป่นนะครับผมนะครับพริกแห้งนะครับผมครับ ก็ขอเชิญได้ที่ร้านเปาเฮงครับผมครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการมีทีมงานน้องๆร้านเปาเฮงนะครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับร้านเปาเฮงตลาดไทยนะครับผมครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับกระเทียมไทยแกะกลีบนะครับผมพริกเด็ดเรียบร้อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพริกจินดานะครับผม พริกจินดาพริกยอดสนหรือว่าพริกหัวเรือนะครับผมมีครบนะครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการ พริกแห้งหอมกระเทียม จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้านเปาเฮงนะครับมีหอมเจียวกระเทียมเจียวด้วยครับผมนะครับมีครบเลยครับผมครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ